สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ 7 นะครับของ ThainetD Podcast นะครับวันนี้เป็นในส่วนของ Vulnerabilty Talk นะครับเรา จะมาคุยกับเรื่องราวของ Vulnerability ตัวหนึ่งนะครับที่มีการ เรียกว่ายังไงพัฒนานะครับมัน นับถอยหลังไปก็อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับเรามาลองดูกันซิว่าใน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ในแง่ของ เครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับอย่างตัว Nessus อะไรเงี้ยนะครับ มัน ไปทำอะไรได้บ้างนะครับเราทำให้เราเห็นอะไรได้บ้างจากตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับใช่ vulnerability ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือ vulnerability ที่มีในอุปกรณ์ของ F5 Network นะครับ อันนี้จะ vulnerability ตัวนี้ถือเป็น personal นิดนึงนะครับเพราะผมก็ทำงานบริษัท F5 มา หลายปีเหมือนกันนะครับค่อนข้างมี ความคุ้นเคยความผูกพันกับ Product นะครับรวมถึงยังมีเพื่อนๆที่ยังทำงานอยู่กันหลายคนนะครับ เจ้าช่องโหว่ตัวนี้นะครับในแง่ของความรุนแรงเนี่ยน่าสนใจ นะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปในพอดแคสต์อยู่บ้างแล้วนะครับก็คือเราก็เห็นว่า ช่องโหว่ตัวนี้ประกาศมาวันที่1นะครับ ความรุนแรงเนี่ยคือเป็นระดับ10เลยนะครับได้10คะแนนเลยในแง่ของความรุนแรงนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ ในแง่ของหน่วยงานนะครับทางด้านสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของดูเรื่องของ Cyber Security ของประเทศเนี่ยนะครับออกมาเตือนเลยนะครับว่าต้องมีการ patch อย่างเร่งด่วนนะครับประเด็นที่ทุกคนบ่นกันก็คือโอ้โหมันเป็นวันที่1นะครับมันก็คือกำลังจะเป็น long weekend ก็เหมือนกันนะครับกำลังจะเป็น week ของวันชาตินะครับก็มีคนบ่นกันหลายแบบนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเรามาดูใน time frame เนี่ยตาม timeline ของมันเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน นะครับ ทางเพจที่ผมเข้าไปติดตามเนี่ยนะครับอย่างเพจของ NCC Group เนี่ยนะครับเป็นกลุ่ม Research กลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับ เขาก็ ทำสรุปมาค่อนข้างดีนะครับทำสรุปมาค่อนข้างได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน นะครับจากที่เห็นเนี่ยอธิบายนิดหนึ่งก่อนละกันนะครับ F5 เนี่ยเขามี Product ชื่อว่า BIG-IP นะครับเป็น Product นานมาแล้วนะครับ ทำมาหลายปีตั้งแต่ Load Balance นะครับ Product นี้ทำหน้าที่หลายอย่างมากนะครับ เริ่มต้นก็ทำพวก Load Balancing นะครับ ทำหน้าที่ในการกระจายโหลดนะครับทำหน้าที่ในการช่วย หาเส้นทางที่เหมาะสมนะครับทำหน้าที่ในการเป็น application firewall นะครับตัวป้องกันเว็บแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ช่องโหว่ตัวนี้นะครับมันเกิดบน ตัวเรียกว่ามันเป็นตัว core ของเขาเลยนะครับก็คือตัว TMOS นะครับอยู่ในTMOS ของเขาเลยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเป็นลักษณะของเป็น remote code execution นะครับซึ่งไอ้เจ้า remote code execution เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะกังวลกันใช่ไหมหมายความว่าใครก็ไม่รู้นะครับสามารถมา execute command ได้นะอันนี้ที่น่าตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ก็คือว่านอกจากเป็น remote code execution ธรรมดาเนี่ยนะครับก็คือการโจมตีไม่จำเป็นต้องมี privilege อะไรเลยนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ดูจะเร่งด่วนนะครับ ช่องโหว่ตัวนี้ก็คือเป็นตัว CVE 2020 นะครับ 5902 นะครับ ปี 2020 นี่เป็นปีที่ น่าสนใจจริงๆนะครับ นอกจากในเรื่องของโลกทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะในเรื่องของโลกไซเบอร์ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะนะครับที่เราก็ได้เห็น vulnerability ที่คะแนนตัว CVSS score ระดับ 10 นะครับมีความรุนแรงค่อนข้างสูง นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คืออย่างที่เรียนนะครับก็คือมีการ disclose นะครับหรือมีการแจ้ง ตอนนี้ผมกำลังหาข้อมูลอยู่เหมือนกันนะครับว่าในแง่ของผู้ค้นพบเนี่ยผู้พบเนี่ยนะครับเขามีการแจ้ง F5 ไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวต้องสักพักเราคงได้เห็นแหละนะครับแต่ก็คือ สุดท้ายก็คือในวันที่ 1 กรกฎาเนี่ยนะครับก็คือมีการประกาศช่องโหว่ตัวนี้สู่สาธารณชนนะครับให้ทุกคนรับรู้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย F5 ก็มี patch ออกมาแล้วนะครับก็มีการบอกมาแล้วว่าเวอร์ชันนี้นะครับสามารถ patch ได้นะครับ patch ให้ลงเวอร์ชันนี้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันนี้นะครับเพื่อทำการแก้ปัญหา นะครับ ในกรณีที่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับปกติvendor หรือผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาก็จะออกเป็นคำแนะนำมานะครับเพื่อแก้ไขปัญหาไปชั่วคราวไปก่อน นะครับในตอนที่F5 ทำการประกาศนะครับว่ามีปัญหาช่องโหว่นี้นะครับเขาก็ได้มีการ ให้คำแนะนำนะครับในเบื้องต้นว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถ patch ได้นะครับให้ทำอย่างนี้นะครับด้วยลักษณะของ command ที่ทำมาเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นการเหมือนกับเป็นการบอกให้คนอื่นเขารับรู้ว่าโอ้โหช่องโหว่คุณคืออะไรนะครับเขาก็รู้โอ้โหมี จุด slash จุดจุดอะไรเงี้ยนะโอ้มันน่าจะเป็นปัญหาแสดงว่าทุกคนก็รู้เลยว่า bug ตัวนี้คืออะไรนะครับทุกคนก็เริ่มได้ไอเดียมาแล้วว่าอ๋อ นะในเรื่องของ bug ลักษณะการโจมตีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงนะแต่แน่นอนทาง F5 เขาก็ต้องบอกนะเขาก็ต้องบอกเพราะว่าวิธีที่จะทำการ mitigate เขาคงชั่งดูแล้วแหละนะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้หลายคนเริ่มมีไอเดียนะครับเริ่มรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โอเคเรามาดูตรง timeline นะครับเราจะเห็นว่า timeline ตอนแรกเนี่ยนะมีการ disclose นะครับมีการ disclose ออกมานะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ จากตารางที่ทาง NCC Group เขาสรุปเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า น้อยกว่า 4 วันนะครับมันเริ่มมีลักษณะของ ไอตัว exploit ตัวแรกออกมานะครับ exploit ตัวแรกที่มันทำมันทำลักษณะที่เรียกว่าเป็น file retrieval นะครับก็คือแปลว่าผู้โจมตีที่อยู่รีโมทเนี่ยนะครับสามารถเปิดไฟล์ดูนะครับสามารถดึงข้อมูลนะครับที่เก็บอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับที่อยู่ใน TMOS เนี่ยเข้ามาดูได้นะครับไฟล์ที่เข้าไปดูกันก็มีหลายอย่างนะครับเรื่องไฟล์ config ของอุปกรณ์นะครับเรื่องพยายามเอา password ไฟล์ password เข้าไปดูอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือภายในน้อยเวลาระยะเวลาน้อยกว่า 4 วันเนี่ยนะครับ ระบบเนี่ยก็ถูกโจมตี จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องการโจมตีระบบนี้ก็น่าแปลกใจ เพราะว่าการที่คุณจะเข้าถึงเพื่อไปสั่งคำสั่งพวกนี้ได้เนี่ยนะครับ คุณจะต้องเข้าถึงพอร์ตที่ใช้ในการจัดการนะครับ ก็คือปกติเนี่ยอุปกรณ์เครือข่ายพวกนี้มันจะมีพอร์ตแยกกันนะครับ พอร์ตที่ทำการ forward ข้อมูลหรืออะไรที่เขาเรียกว่าเป็น data plane เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับ พอร์ตที่ใช้ในการควบคุมพวกใช้พูดคุย access ใช้ในการ manage นะครับที่ผ่านในโปรแกรมที่เรียกว่าเป็น TMUI เนี่ยก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะฮะตรงนี้เขาก็จะเรียก control plane สองตัวเนี่ยแยกกันโดยเด็ดขาดนะครับแต่ก็คือกลายเป็นประเด็นที่เราไปพบว่าไอ้เจ้าพอร์ตที่เป็น control plane เนี่ยไอ้พอร์ตที่มันต่อ TMUI เนี่ยนะครับมีหลายที่เหมือนกันนะครับที่มีการต่อเข้าอินเทอร์เน็ต นะครับก็มีคนพยายามเข้าไป search นะเครื่องมือในการค้นหาที่คุ้นเคยกันก็คืออย่าง Shodan ใช่ไหมฮะ มีการเอาโปรแกรมอย่าง Shodan ไป search นะครับก็พบจำนวนBig IP ที่ต่อพอร์ต management กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะมาก ในไทยเราก็พบประมาณเป็นร้อยหลักร้อยนะครับหลายร้อยเหมือนกัน ในแง่ของทางF5 Big IP เองเนี่ยนะ F5 เขาก็เขียน recommend เหมือนกันนะครับว่าปกติแล้วไอ้พอร์ตเนี้ยนะครับควรจะต้อง secure ให้ดีนะครับต้องมีการทำกฎหลาย ๆ อย่างนะต้องมีการฟิลเตอร์ในการเข้าถึงหลาย ๆ อย่างนะครับก็มันก็คงพิสูจด้วยระดับหนึ่งว่ามีคนทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับแต่ในเบื้องต้นเลยก็คือ มันก็หลังจากที่เขาทำการ search กันเขาก็พบจำนวนพอร์ตนะครับที่ต่อตรงนี้เยอะพอสมควร นะครับถ้าเกิดเราไล่ timeline ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าคนที่รายงานตรงนี้นะครับชื่อว่า Positive Technology นะครับบริษัทนี้เก่งเหมือนกันนะผมว่าชักช่วงหลังเนี่ยเจออะไรพอสมควรนะครับมีการ report ช่องโหว่หลายๆตัวเลยนะครับดังๆนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็น timeline นะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอย่างใน NCC Group เองเนี่ยนะครับเขาก็ทำสิ่งที่เรียกว่าเป็น deploy เจ้า Honeypot ลงไปนะครับ Honeypot คืออะไรก็คือเหมือน เป็นตัวอย่างของซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ที่ simulate ขึ้นมาให้เหมือนเครื่องที่เป็นเป้าหมายนะครับเพื่อจะลองดักการโจมตี มีหลายที่ที่ทำนะครับทาง NCC Group ก็ทำนะครับอย่างอีกอันนี้ที่ผมรู้จักก็คือ SANS นะครับเขาจะมีหน่วยงานที่ชื่อว่า Internet Storm Center นะครับที่คอยทำการมอนิเตอร์พวกนี้เขาก็มีการ deploy Honeypot นะครับที่เป็น F5 Big IP ตรงนี้เหมือนกันนะก็น่าสนใจนะเขาก็คอยมาอัปเดต Twitter ว่าโอ้ตอนนี้มีคนโจมตีเขาแล้วนะ พยายามทำโน่นพยายามทำนี่นะฮะให้เห็นนะบางทีก็อันไหนทำไม่ได้ก็มาแซวนะครับบอกว่าเฮ้ยอันนี้คีย์คำสั่งผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นที่เฮฮากันไปนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับมันก็จะเริ่มไม่นานเท่าไหร่นะครับก็จะเริ่มมีการสแกนนะครับเริ่มมีการ exploitation เริ่มเข้ามีการโจมตีเข้ามาละที่ทางฝั่ง NCC Group เนี่ยเขา observe จากตัว Honeypot ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มเห็นนะครับเริ่มมีการทำ file retrieval นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเห็นมีอะไรนะครับวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับเพียง ประมาณเท่าไหร่ 4 วันเองนะครับมี Public Exploit แล้วนะครับพอมี Public Exploit นี่แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้มีเครื่องมือที่ใช้ในการโจมตีแล้วคุณไม่ต้องเดาแล้วว่าคืออะไรนะครับอย่างเครื่องมือที่เราใช้กันอย่างคุ้นเคยอย่าง Metasploit เนี่ยนะครับเขาก็มีการ แชร์โมดูลนะครับใช้ในการโจมตี อุปกรณ์ที่เป็น F5 BIG-IP นะครับเพื่อให้สามารถทำลักษณะของการ remote execution ได้นะครับคำถามก็คือถ้าเกิดสมมติมีใคร deploy นะครับ BIG-IP โดยที่ไม่มีกลไกในการป้องกันเลยนะครับอนุญาตให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพอร์ต TMUI ได้เนี่ยงานนี้ก็สนุกแน่นอนนะครับ คงต้องมาตามล้างตามเช็ดกันพอสมควรนะครับตรงนี้มีอะไรอีกนะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่า Metasploit นะครับโมดูลนะครับเห็นมีขึ้นมาแล้วแรกๆเราก็เห็นแชร์อยู่ใน GitHub นะครับแชร์มาเลยนะครับเป็นเครื่องมือเลยนะครับ GitHub หรือว่า Twitter เนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างดีนะครับ ช่วงเวลามีอะไรเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นอยู่บนนั้นเป็นหลักนะวันที่6นะครับก็มี exploit ตัวใหม่ๆอีกนะครับแล้วก็มีอัปโหลดนะครับเข้าไปบน GitHub อีกเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจริงๆลองนึกถึงเวลานะครับภายในเวลา6วันเองใช่ไหมหรือว่า ไม่กี่วันเนี่ยนะครับมันกลายว่า คุณ มีการ exploit นะฮะมีโมดูลต่างๆเนี่ยออกมามากมายเลยนะครับ และที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกอะว่าพอ F5 เขาประกาศช่องโหว่ปุ๊บนะครับเขามีวิธีการป้องกันนะครับเรียกว่าเป็น mitigation นะครับก็มีคนออกนะฮะในเรื่องของ report เรื่องการทำ mitigation bypass นะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการทำ mitigation เนี่ยเขาก็มีเทคนิคใช่ไหมครับในการที่จะหลบเลี่ยงตรงนั้นนะครับแล้วก็โชว์ให้เห็นว่าเขามีการทำ สามารถ bypass ได้นะเพราะนั่นคือแปลว่ากลไกนะครับที่เขาแนะนำว่าทำนี้ไปอาจจะยืดเวลาจริงๆอย่างหนึ่งผมว่าต้องทำความเข้าใจกันนะครับไอการทำ mitigation เนี่ยนะครับหรือว่าบางทีหลายๆอย่างที่เราทำมันมีหลายเทคนิคที่เราทำ mitigate นะครับเราจะมีการทำ apply filter ลงไปเพื่อป้องกันนะครับหรือบางทีเราอาจจะมีการลง virtual ใช้อุปกรณ์มาทำ virtual patch ยังไงก็ตามเนี่ย mitigation เนี่ยมันเป็นไอเดียของมันในเรื่องของการ manage security เนี่ยนะครับมันเป็นแค่การยืดเวลาเข้าไปเท่านั้นเองนะครับมันไม่สามารถใช้ระยะยาวได้ แต่ผมก็เข้าใจนะครับหลาย ๆ ที่เนี่ยพอทำ mitigation เข้าไป ดูเหมือนจะรอดนะครับก็ใช้เลยนะครับไม่มีการ patch นะครับ กว่าจะ patch ก็อาจจะผ่านเวลาไปอีกหลายเดือน ส่วนใหญ่ในเกือบทุก ๆ เทคนิคนะครับการทำ mitigation การทำ virtual patch เนี่ยนะครับมันจะเป็นการป้องกันการโจมตีที่เรารู้จักตอนนั้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเทคนิคอื่นอีกหรือเปล่านะครับเหมือนอย่างเนี้ยนะครับพอ F5 เขาลองแนะนำวิธี mitigation มันก็มีคนหาทางนะครับพอดีอันนี้เป็นลักษณะของ การทำ web request นะครับมันก็เลยเป็นการง่ายนะครับที่จะทำการทดลองนะครับหรือมีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆนะครับเพราะนั่นคือเป็นเรื่องสนุกสนานเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมมีวิธีการทำนะฮะที่จะ bypass ที่ทำ mitigate นะครับพวกนี้เขาก็พบเหมือนกันนะครับเขาก็พบเหมือนกันว่ามันมีการทำ mitigate พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสุดท้าย F5 ก็เลยบอกเหมือนกันนะครับว่าวิธี mitigate นั่นนะครับมันไม่ใช่วิธีป้องกันปัญหาถาวรนะครับยังไงเนี่ยนะครับเราต้องควรที่จะทำการ patch นะครับตามเวอร์ชันที่เขา recommend อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของทาง F5 เหมือนกันนะครับคือเขาออกแบบออก patch มาค่อนข้างไวก็คือเรียกว่า ทันทีที่รายงานเนี่ยนะครับก็มีการออก patch มาเลยนะครับแต่ผมจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำในแง่ของอุปกรณ์พวก BIG-IP เนี่ย ลูกค้าก็ต้องกังวลนะครับเพราะหลาย ๆ ครั้งอุปกรณ์ BIG-IP เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญในหลายระบบเลยนะครับการที่เราจะไปอัปเกรดอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องเช็คให้ดีทดสอบให้ดีเหมือนกันนะครับว่ามันจะไม่มีการไปกระทบอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกราฟนะครับที่ทางNCC Group เนี่ยนะครับเขา จับมาจากการ connection หรือการโจมตีมาที่ Honeypot ของเขานะครับจะเห็นว่าในช่วงเวลานะครับบางช่วงเนี่ยนะครับมี การโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแบบมหาศาลเลยนะครับใช่ไหมครับจะเห็นว่ามีการโจมตีเนี่ยมาเป็นช่วงเลยนะข้อดีของ Honeypot ก็คือเขาก็สามารถดักพวกนี้ได้นะก็จะเห็นเลยว่ามีการ พยายามทำอะไรนะครับเข้ามานะฮะนี่ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะเทคนิคของ Honeypot เนี่ยนะถ้าสนใจเนี่ยก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของตัวNCC Group ก็ได้นะครับหรือลองตามเพจของSANS นะครับ Internet Storm Center ISC นะครับอันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆก็หลังจากเคสพวกนี้เกิดมาเนี่ยผมก็ใน Twitter ผมก็ตามฝั่งที่เป็น Blue Team หรือคนที่ทำเป็น ดูแลระบบก็บ่นเหมือนกันนะครับว่า พวกนี้คิดอะไรกันเนี่ยทำไมไม่เห็นใจคนทำงานนะครับให้เวลาไม่กี่วันเองนะครับก็ออก exploit ออกอะไรกันมาสารพัดเลยนะเขาก็คงได้แค่ตัดพ้อในความเป็นจริงเนี่ยก็คือ ถึงคุณไม่บอกถึงคุณไม่แชร์ exploit ออกมานะครับมันก็มีคนรู้อยู่ดีนะครับเพราะนั่นคือเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่มันแข่งกับเวลาจริงๆนะครับและอย่างที่ผมเรียนว่าเคสเนี่ยนะครับมันเป็นเคสที่ การโจมตีมันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่มันใช้เทคนิคไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ในการโจมตีนะคุณแค่ craft ลักษณะของ HTTP request ขึ้นมาส่งเข้าไปคุณก็ได้ละคุณลองผิดลองถูกได้ตลอดเลยนะครับอันนี้ก็คือมันเลยทำให้พวกนี้เกิดขึ้น นะจะเห็นว่าเขาก็มี ตัวอย่างหลายๆอย่างนะสุดท้ายเคสที่แบบแย่สุดเหมือนกันก็คือเขาสามารถได้สิทธิ์ถึงขนาดได้ shell ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับบนนั้นนะฮะมี web shell ด้วยนะครับมีคนพยายามเอา web shell ไปใส่ด้วยนะครับคิดดูคือกะว่า <laughs> สมมติว่า เรียกว่า F5 ต่อให้บูตขึ้นมาอีกก็จะเจอ backdoor เลยอะไรเงี้ยไปโอ้เล่นเล่นกันแรงน่าดูนะครับก็ ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องมาดูนะครับนี่คือลักษณะของ timeline ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสนใจไปดูกันได้นะครับพวกนี้ก็คือน่าสนใจนะครับคือไอเดียผมคืออย่างนี้ครับไอเดียที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าสมมตินะครับเราอาจจะอัปเดตช้านิดหนึ่งนะฮะเราอาจจะใช้เวลา 1 อาทิตย์ อาจจะเพิ่งได้มาอัปเดตอาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะอยากจะให้ลองตรวจสอบนิดนึงนะครับในเรื่องพวกนี้เราต้องห่วงเรื่องของ integrity เหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไปดูคะแนน 10 เนี่ยแปลว่า CIA นะ confidentiality integrity availability เนี่ยนะครับ availability เนี่ยเราคงเห็นชัดแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงคงไม่ impact เท่าไหร่นะแต่ตัว confidentiality กับ integrity เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเรามีข้อมูลอะไรโดนเอาออกไปบ้างหรือเปล่านะใช่ไหมถ้าเกิดสมมติลองนึกถึงภาพปกติในอุปกรณ์พวกนี้มันมีข้อมูลได้หลายอย่างนะขี้หมูขี้หมาก็เรื่องของ config อุปกรณ์นะครับว่ามัน load balance server อะไรมีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างนะครับหรือบางทีถ้าเกิดเราใช้งานเป็น Web Application Firewall เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องมีการ install certificate ของเว็บนั้นๆเนี่ยบนเครื่อง F5 นะครับเราก็ต้องมีการเช็คเหมือนกันนะครับ certificate เราโดนเอาไปหรือเปล่า ถ้า certificate เราโดนเอาออกไปเนี่ยเราต้อง renew ใหม่ต้องทิ้งหมดเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอีกหน่อยคนปลอมในเว็บเรานี่เราตายนะครับใช่ไหมครับหรือว่าบางที ในแง่ของถ้าเกิดเอามาทำงาน username password เนี่ยต้องมีการ reset แน่นอน ต้องมีการทำหลายๆอย่าง เพราะในเรื่องของ confidentiality เนี่ยต้องระวังนะครับต้องมีการเช็คก่อนเลยนะครับอันที่ 2 ก็คือเรื่องของ integrity เนี่ยนะครับเราอย่างที่เขาตัวอย่างที่เขาโชว์ให้มาดูเนี่ยแหละ ระบบเนี่ยมันถูกฝังอะไรเข้าไปหรือเปล่านะครับอย่างตัวอย่างที่เขาพยายามทำเขาก็พยายาม add crontab นะ attacker เนี่ยพยายาม add crontab crontab คือทำอะไรคือกะว่า boot ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังทำงานได้อยู่นะครับเพราะงั้นเราต้องเช็ค integrity ด้วยนะครับหรือว่าเราต้องมีการ verify ด้วยว่า patch ที่ลงไปเนี่ยนะครับมันมีการเช็คในแง่ของ integrity ด้วยหรือเปล่า ถามว่าเช็ค confidentiality ได้ยังไงนะครับเราก็ต้องไปดูไอ้เรื่องของ log ที่รอบข้างแล้วล่ะนะครับหรืออย่างในแง่ของตัวใน F5 BIG-IP เองเนี่ยเขาก็มี journal นะครับเราต้องไปไล่ดูซิว่ามีคนมา request ทำอะไรบ้างในแง่ของ audit log นะครับ ในแง่ของ integrity เนี่ยเราก็ต้องมาเช็คระบบละมีไฟล์แปลกปลอมขึ้นมาหรือเปล่านะครับเนี่ยคือสิ่งที่ต้องมีการเช็ค นะครับหลังจากที่เราอัปเกรดเข้าไป นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในแง่ของทาง เครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับพอดีผมเห็นว่าช่วงนี้มันก็คง น่าจะโอเคระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่างไอ้ log ใน Shodan จริงๆผมก็ไม่อยากแชร์เท่าไหร่นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้าง แต่หน่วยงานที่ผมเท่าที่ผมรู้จักนะครับที่ผมมีคนรู้จักเนี่ยผมก็ส่ง direct message บอกเขาแล้วล่ะนะครับว่าในหน่วยงานของเขาเองเนี่ย น่าจะมีนะครับช่องโหว่อะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ ให้เขาลองตรวจสอบดูนะครับอันไหนที่ผมรู้จักอันไหนที่ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เราน่าจะจัดการกันระดับหนึ่งแหละนะครับทีนี้ จริงๆเนี่ยในการสแกนนะครับNessus เนี่ยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ในการสแกนได้นะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ Impact ตรงนี้มี Impact ตรงนี้หรือเปล่านะครับอย่างผมเองเนี่ยนะครับ แน่นอนผมไม่ได้สแกนของชาวบ้านแน่นอนนะฮะการที่อยู่ต้องระวังนะอันนี้ต้องระวังนะครับถึงบางทีเนี่ยถึงแม้ว่า เราจะ search จาก Shodan ได้นะครับว่าใครมี IP อะไรบ้าง อย่าเอา tool ไปสแกนเขานะครับถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับถือว่าเป็นการที่เราบุกรุกเข้าไปในระบบเหมือนกัน เพราะปกติเราจะอ้างว่าเป็นการใช้งานปกติไม่ได้ เพราะนี่มันคือพอร์ตจัดการนะครับปกติชาวบ้านเขาไม่เข้าไปพอร์ตจัดการกันหรอกนะครับเพราะงั้นต้องระวังอย่าเที่ยวไปสแกนของชาวบ้านนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือว่า F5 เนี่ยเขามี Product นะฮะที่เป็น Virtual Edition นะครับอยู่บน Amazon นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมก็ไป Turn on นะครับผมก็ไปทำการ provision ตัว Big IP ขึ้นมานะครับบน Amazon แล้วก็บนนั้นเนี่ยผมก็มี Nessus อยู่แล้วนะครับผมก็ลองสแกนนะครับดูนะครับว่าตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างนะครับ ในการสแกนเนี่ยนะครับนี่คือผลการสแกนคร่าวๆนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยอย่างนี้ชัดเจนนะครับมันก็คือพอดีว่าตอนที่ผมไป provision ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหลังจากที่F5 เขารายงาน vulnerability ละเพราะฉะนั้นเวอร์ชันทุกอันนะครับของตัว Big IP Virtual Edition เนี่ยที่อยู่บน Amazon เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตละนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะข้อดีอย่างหนึ่งของเรื่องของ virtualization ใช่ไหมครับ ว่าการที่คุณเปลี่ยนตัว repository เปลี่ยน image ปุ๊บเนี่ยคราวนี้นะครับทุกอย่างก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชันที่ผมสแกนเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ทำการ fix ละนะครับเป็นเวอร์ชันที่ fix ละผมก็เลยไม่สามารถเห็นนะครับในข้อมูลตรงนั้นได้ นะฮะเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นประมาณ อย่างแรกเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันสามารถ detect ได้นะครับว่า อุปกรณ์ปลายทางเนี่ยนะครับอันนี้ผมรู้ปุ๊บผมก็สแกนพอร์ตที่ตัว TMUI อยู่นะครับเจ้า Nessus เนี่ยมันก็ report ว่ามันเห็นนะครับ F5 Big IP นะครับ Web Management Interface นะครับถ้าเห็นตรงนี้นี่ก็คือเนี่ยตรงนี้ก็คือสิ่งที่เขาโจมตีเข้าไปนะครับแล้วก็มีข้อมูลส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลทั่วๆไปนะครับที่เราเห็นนะครับ มีเรื่องของอะไรมีเรื่องของ Service Detection นะฮะ มันมีเรื่องหนึ่งที่ต้องถ้าเกิดเราดูจาก Service Detection เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะ detect 2 พอร์ตนะครับปกติไอพอร์ตที่เป็น port Management UI เนี่ยนะครับของ Big IP เนี่ยมันจะเปิด 2 พอร์ตก็คือพอร์ตที่เป็น22 เอาไว้ทำ Secure Shell เข้าไปในการ manage เป็น command line นะครับกับอีกพอร์ตหนึ่งก็คือจะเป็นการลักษณะที่ว่า connect เข้าไปนะครับผ่านพอร์ต 8443 นะครับที่เป็นพอร์ตที่ใช้ในการ เจ้า TMUI เนี่ยเข้าไปนะครับนี่คือ 2 พอร์ตที่เห็นนะครับและปกติเนี่ย F5 เขาก็จะ recommend ว่า บนอุปกรณ์ Big IP เองเนี่ยนะครับคุณต้องมีการฟิลเตอร์นะต้องมีการฟิลเตอร์ในการที่จะเข้าถึงพอร์ต 2 พอร์ตพวกนี้ไว้นะครับอันนี้พอดีเป็น default config นะครับมันก็เลยผมก็เลยสามารถเข้าไปได้นะแต่จะเห็นว่าถ้าเกิดเราดูจากใน log นะครับใน log ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าอันนี้พอดีผมทำลักษณะของการ quick scan นะครับทำการสแกนไปไม่ได้ใส่ credential นะครับเพราะนั่นคือเราก็จะเห็นว่า มันจะเป็นลักษณะที่ว่าไม่มีการนะ no credential provide นะครับใน plugin ของ Nessus เนี่ยเรารู้แล้ว นะเราเจอ UI แล้วนะแต่เนื่องจากผมไม่ได้ใส่ login เข้าไปนะครับมันก็เลยไม่สามารถ login เข้าไปเช็คต่อได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นที่ให้เห็นนะครับเพราะถ้าเกิดเราสามารถ login เข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นฟิลเตอร์อีกหลายๆตัวเนี่ย trigger มากขึ้นนะครับ เพราะงั้นคือถ้าเกิดใครอยากจะลองนะครับก็ลองเอาตัว Nessus ที่เรามีอยู่เนี่ยสแกนก็ได้นะครับแต่อย่าลืมอย่างที่ผมว่านะครับอย่าไปแต่จริงๆนะถ้าจะว่าไปแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเวอร์ชันไหนมัน Impact อะเนาะเราก็เช็คจากเวอร์ชันเนี่ยก็อาจจะง่ายกว่านะครับแต่ก็คือถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเรามีอุปกรณ์เยอะนะครับหรือว่าเราไม่แน่ใจว่ายังไงบ้างเนี่ยเราใช้ตัว Nessus Scan ก็ได้นะครับอย่างที่เรียนก็คืออาจจะสแกนแล้ว provide credential ให้เขานิดนึงนะครับมันจะได้สามารถเข้าไปเช็คอะไรได้มากขึ้น นะครับ ตัวนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันในแง่ของ plugin ที่มีอยู่นะครับเราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ย plugin นะครับบนตัว Nessus เนี่ยนะครับ มันสามารถทำได้หลายตัวมีหลายตัวมากนะครับมันก็จะมี plugin ที่เป็นลักษณะของ info ธรรมดานะครับก็คือเหมือนก็เอาเป็นข้อมูลธรรมดา แล้วก็จะมีอันนึงนะครับที่น่าสนใจนี่ฮะเห็นไหมฮะ F5 BIG-IP Web Interface Default Credential Check นะครับมีการเช็คในแง่ใส่ credential เข้าไป นะครับมีเรื่องของ ตัว ASM จะเป็นลักษณะของในตัว Web Application Firewall ของเขานะครับชื่อว่า Product เขาชื่อตัว ASM นะครับ แล้วก็จะมีหลายอย่างนะครับ จะเห็นว่าที่เราล่าสุดเนี่ยเราก็มีการอัปเดตนะครับในอีกหลาย ๆ ตัวเลย พวกนี้เป็น plugin หลายตัวมากนะครับที่มีการที่สามารถ test ได้นะครับก็ถ้าถามผมนะครับสมมติเราก็แล้วแต่ว่าเจตนาต้องการทำอะไร ถ้าเราต้องการสแกนคร่าวๆ ว่าเรามีตรงไหนที่มีช่องโหว่หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ใช้ตัว Nessus Scan เนี่ยสแกนดูนะครับแล้วก็ลองใส่ credential สักหน่อยก็ได้นะครับ เราจะได้เห็นข้อมูลมากขึ้น แล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า คือถ้าเกิดสมมติทางทีมที่เขาดูแล BIG-IP เขาทำการบล็อก ตัว access ไว้แล้วทำ access list ไว้แล้วว่าใครจะเข้ามาสแกนได้บ้าง แล้วก็อาจจะสแกนไม่ success ก็ดีไปใช่ไหมก็ดีไปก็แปลว่ามันน่าจะปลอดภัยละอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วมีอีกอันหนึ่งจริงที่เราทำได้นะครับเขาเรียกเป็นลักษณะของการทำตัว config audit นะครับในแง่ของ configuration audit นะครับใช่ไหมฮะในแง่ของ Nessus เนี่ยเราสามารถใช้สแกนหา vulnerability นะครับรวมถึงสามารถใช้ในการสแกนเรื่องของ configuration ได้ นะครับ ในตัว configuration audit เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ F5 นี่ครับนะครับจะเห็นว่ามันมี ตัว CIS เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำตัว template สำหรับ product ของ F5 แต่ว่าทาง DISA นะครับทาง DISA Stick เนี่ยนะครับเขามีการทำ recommendation ในแง่ของการ secure หรือ harden นะครับในแง่ของตัว Nessus หรือว่า Tenable เนี่ยนะครับเราก็มีตัว template ตัวนี้มาให้ เราสามารถใช้ตัวนี้ลองสแกนดูก็ได้นะครับ ดูซิว่าในแง่ของ configuration บนอุปกรณ์เราเนี่ยนะครับมีอะไรที่เรา เผลอไปหรือเปล่านะบางทีเราต้องการ reconfirm ใช่ไหมครับว่าเราไป ในแง่ของ port management เนี่ยเราไปทำอะไรที่ผิดพลาดไม่ได้ follow ตาม recommend หรืออยากจะ secure มากขึ้นนะครับในแง่ของ detail เนี่ยนะครับสนใจก็คือเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ตัวในแง่ document นะครับว่าตกลงในตัว BIG-IP นะครับ stick เนี่ยเขา config อะไรไปบ้างนะครับลองเข้าไป search อยู่ได้เลยนะครับในนี้ก็จะมี พวกไฟล์มี configuration หลาย ๆ อย่างนะครับให้เราเห็นนะครับเราก็สามารถเข้าไป set up ตามนั้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัว ในแง่ของ Nessus เนี่ยนะครับมาทำการสแกนซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับดูซิว่ามันยัง comply อยู่ก็คือเราสามารถทำตัว compliance scan ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงอัปเกรดอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ หรืออย่างน้อยก็ทำ access list นะครับ ป้องกันไว้ก่อนว่า อย่าให้ใครเข้าถึงพอร์ตนะ8443 นะครับทางง่ายๆนะทำการฟิลเตอร์ไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องใช้ เราก็ต้องรู้ให้รู้ว่าปลายทางเขาเป็นอะไรนะต้นทางปลายทางเป็นอะไรการ apply filter ไปก่อนนะครับ ถ้าอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันได้เนี่ยนะครับยิ่งควรจะทำเลยนะครับ เพราะว่าในแง่ของ vulnerability ตัวนี้นะครับก็มีความรุนแรงในระดับที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสงสัยอะไร หรืออยากจะให้ ตรวจสอบอะไรให้เนี่ยนะครับ ก็ ฝาก message นะครับในวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ